มะยงชิดราดน้ำปลาร้านัวๆจ้า
ได้แล้วน้องมิน โอ้เพื่อนๆกินไปสามหน่วยแล้วลืมกดท้ายคลิปค่ะ สวัสดีค่ะมาเด้อมากินมะยงชิดค่ะเพื่อน อือหือ กดแล้วนึกว่าถ่ายวิดีโอเพื่อนไม่ได้ดูค่ะ อือหือ มาค่ะมะยงชิดกินเองปลูกเองคว้านเองเพื่อน มะยงชิดบ้านป้าเมย์เองจ้ะ <coughs> พริกเข้าจมูก ไปเกือบสำลักค่ะ อืม อืม กินไปสามหน่วยแล้วลืม กดวิดีโอค่ะ ไปกดถ่ายรูปนึกว่ากดวิดีโอ อืมมาขนาดนั้นแบบ ราดน้ำปลาห้า โมโนนัวนัวมาค่ะ อืม ควันเมล็ดมันกินง่ายง่ายเนาะ หวานอมเปรี้ยวอร่อย อืม มะยงชิดก็แพงแพงนะเพื่อน ดีนะป้าเมย์ปลูกไว้ อันนี้มะยงชิดอยู่บ้านค่ะ อยู่นี่แหละค่ะ ปลูกไว้อยู่ต้นหนึ่งได้กินทุกปีเพื่อนได้กินมาสามปีละ อืม อืมเหมาะขนาด ป้าเมย์เนี่ยเก็บแบบลูกเหิมๆเพื่อนอร่อยค่ะ อืม หวานอมเปรี้ยว ลูกนั่งน้ำตาน้ำลายไหลอยู่หน้าคอมค่ะ แบ่งไว้ให้ลูกแล้วเพื่อนอยู่ในตู้เย็น แบบไม่ราดพริก เผ็ดมากพริกเนี่ย อืม เหมาะค่ะ อืม เหมาะ อืมน้ำมูกไหลแล้วเพื่อน อืม แซ่บ อืม อืม แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า